คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็วันที่ 15 มีนาคม พรุ่งนี้ 16 มีนาคมวันผลการออกสลากจะออกแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายวิ่งล่างครับ ตัวเดียวครับสถิติ 6 งวดมาฝากกัน เมื่อกี้เพิ่งจัดวิ่งบนไปครับ เรามาจัดวิ่งล่างต่อไป 6 งวดติด 16 มีนาคมครับ ลองชมดูครับ เป็นอย่างกันบ้างฝนตกทั้งวันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ 15 มีนาแถวสมุทรปราการฝนตกครับ แถวจังหวัดอีสานสารคามก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พอดีโทรคุยกับที่บ้าน โอเคครับ เราใช้หลักอะไรบ้างเข้าเรื่องเลยครับมองดูนอกหน้าต่างนี่ฝนตกตลอดนะครับ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5แล้ว รักษาสุขภาพด้วยครับ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับ ที่ทำงานก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เช่นเดิมครับ หลักแสนครับ บวกหลักพัน บวกหลัก 13 ตัวหน้าครั้งที่ 2 หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่ 1 หลัก 13 ตัวท้ายครั้งที่2และบวก 9 คงที่ทวนอีกครั้งครับ หลักแสน หลักพัน บวกหลัก 13 ตัวหน้าครั้งที่ 2 หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่ 1 หลัก 13 ตัวท้ายครั้งที่ 2 แล้วก็บวก 9 คงที่ โอเคครับ ผลลัพธ์ถ้าเลข 2 หลักเอาหลักหน่วยหลักเดียวนะครับ ผมย้อนหลัง 6 งวดครับคำนวณกัน เดี๋ยวผมเขียนสูตรนิดนึงก่อน เอาละครับ เริ่มต้นเลยครับ เราจะเริ่มจากงวดแรก วันที่ 1 ธันวาคม เฟ้นหา 16 ธันวาคมงวดต่อมา หลักแสนเลข 4 ครับ หลักพันเลข 3 13 ตัวหน้าครั้งที่ 2 เลข 6 103 ตัวท้ายครั้งที่ 1 เลข 4 แล้วก็ 13 ตัวท้ายครั้งที่ 2 เลข 1 ผลรวมครับ4บวก3เป็น7บวก6เป็น 13บวก4เป็น 17บวก1เป็น 18บวก9เป็น 27 ใช้เลข 7 ครับ ผลการออกครับ 16 ธันวาคมออก97 7 เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง งวดแรกผ่านไปครับ ต่อไปเลยครับ บวกเลขเลยนะครับ5บวก9เป็น 14บวก4เป็น 18บวก5เป็น 23บวก6เป็น 29บวก9เป็น 38 ใช้เลข 8 30 ธันวาคมออก81 ครับ แล้วเลข 8 ก็เข้าตำแหน่งไหนครับ 10 ล่าง โค้งสุดท้ายวิ่งล่าง 2 งวดผ่านครับ เอาละครับ 7 เข้าหน่วยล่าง 8 เข้า 10 ล่าง งวดที่ 3 ตามมา5บวก0บวก8เป็น 13บวก2เป็น 15บวก4เป็น 19บวก9เป็น 28 17 มกราคม68 ครับ 8 เข้าตำแหน่งหน่วยล่างครับหน่วยล่าง ต่อไปครับ4บวก1เป็น5บวก0บวก5เป็น10บวก7 17บวก9 26ได้เลข6 1 กุมภาพันธ์ออก06ครับ 6 เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง 5บวก9เป็น14บวก5เป็น19บวก9เป็น28บวก7เป็น35บวก9เป็น44ได้เลข4 16 กุมภาพันธ์ออก94ครับแล้วก็เลข4ก็เป็นตัวที่เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง5งวดผ่านครับยังไม่ผิดพลาดต่องวดที่6ที่ผ่านมาล่าสุด เป็นเลข7ครับบวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น10บวก9เป็น19ได้เลข9แล้วก็ที่ผ่านมา1มีนาคม2ตัวล่างออก98 9เข้าตำแหน่ง10ล่าง6งวดผ่านครับ งวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6งวดที่7นี่16มีนาคม หลักแสนเลข8ครับหลักพันเลข5 13ตัวหน้าครั้งที่2เลข2แล้วก็103ตัวท้ายครั้งที่1เลข5 13ตัวท้ายครั้งที่2เลข8ผลรวมครับ5บวก8เป็น13 14 15 20 28รวม9เป็น37ใช้เลข7ครับ รอผล เราได้เลข7ครับผลลัพธ์โค้งสุดท้ายวิ่งล่าง สถิติ6งวด16มีนาคมได้เป็นเลข7รอผลครับหลักแสนหลักพัน13ตัวหน้าครั้งที่2บวกกับ103ตัวท้ายครั้งที่1 13ตัวท้ายครั้งที่2แล้วบวก9ของที่28บวก9เป็น37ใช้เลข7ครับ ก็ฝากไว้ตัวนี้ครับโอเคครับสำหรับท่านที่อยากเข้ามาสนทนากับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูลความเห็นซึ่งกันและกันแบ่งปันโชคแบ่งปันลาภนะครับบางท่านอาจจะมีโชคมีลาภไม่เหมือนกันนะครับก็คือว่ามาช่วงแตกต่างกัน แต่สามารถแบ่งปันกันได้นะครับผมคิดว่าการรวมกลุ่มกันนะครับมันมีแต่ประโยชน์นะครับทำงานเป็นทีมถ้าอยู่รวมกันแล้ว สามารถอยู่รวมกันอย่าง ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับได้นะครับก็สุดยอดแล้วครับนั่นคือสังคม ในกลุ่มเรามีความสุขก็สุดยอดนะครับแบ่งปันความสุขร่วมกันนะครับเข้าไปที่นี่ได้ครับสำหรับไลน์กลุ่มนะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ครับสำหรับไลน์กลุ่มไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ